ขอบพระคุณด้วยนะครับเอาละครับและ ตอนนี้ผมจะนำทุกท่านเข้าสู่ ขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ครับนั่นก็คือขบวนแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองขอเชิญทุกท่านเชิญชมได้เลยครับ ตอนนี้นะครับขบวนแห่ยาวมากขออนุญาตเคลียร์เส้นทางด้วยนะฮะ เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ขอเคลียร์พื้นที่ให้บริเวณด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ ยังไงก็ ช่วยสังเกตคุณยายด้วยนะครับคุณยายปูเสื่ออยู่ข้างหน้าเลยครับ และขบวนแห่นะครับจะเริ่ม บริเวณด้านหลังของท่านนะครับอยู่ที่ข้างหลังเลยนู่นมาเป็นทิวแถวเลยนะครับ กำลังจะเข้าสู่บริเวณพื้นที่งานด้านหน้าเวทีครับ เอ้ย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  ขบวนแห่แรกนะครับ น่าจะมาจากทางเหนือนู่นล่ะครับ วันนี้จะมีมาหมดทั้ง4ภาคเลยครับ มาแล้วครับด้านหน้าปรบมือให้หน่อย สำหรับในชุดแรกนะครับจะเป็นการแสดงฟ้อนกลองตุ้มนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวได้ชมกันนะครับ โน่นนะครับสำหรับชุดที่2มาแล้ว ฟ้อนภูไท ปรบมือด้วย และตามมาด้วยชุดที่สองครับ และนั่นคือขบวนแห่พระเวสสันดรนะครับ ชูชก นางมัตสี กันหาชาลีและนางสนมครับ เหล่าบรรดา นางสนมทั้งหลายพร้อมกับขบวนแห่อันยิ่งใหญ่กลับสู่เมือง นำมาด้วยพระเจ้าสนชัยครับพระบิดาของพระเวสสันดร พระนางผุษดี ขึ้นสู่บนเวทีนะครับ ตามมาด้วย เหล่านางฟ้าที่สวยงามนะครับ จำแลงแปลงร่างลงมาต้อนรับการเสด็จกลับเข้าเมือง ของพระเวสสันดร ท่านใดที่อยากจะเก็บภาพไว้ เพื่อเป็นความทรงจำเป็นที่ระลึกนะครับวันนี้ก็สามารถเก็บภาพความประทับใจนั้นได้เลยครับ สำหรับการฟ้อนกลองตุ้มเนี่ยนะครับเดินทางมาไกลจากบ้านพึ่งนะครับ มาจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษเลยทีเดียวครับเดินทางมาไกล ขบวนราชทูตจากต่างประเทศนะครับคงจะสังเกตเห็นได้ว่ามาจากจีนนี่เป็นไงครับ ผ้าแดงมาเลยครับ ตามมาด้วยเหล่านางอัปสรนะครับ เทวดาผู้ปกปักรักษาทั้ง8ทิศด้วยกัน ท่านคงจะสังเกตนะครับ ในสมัยทวาราวดีหรือสมัยทางขอมจะมีนางอัปสรซึ่งเป็น นางฟ้าสถิตอยู่ในพื้นที่ อวยพรเหล่าบรรดาทวยเทพซึ่งก็มีท่าทางร่ายรำต่างๆที่สวยงามเครื่องทรงจะสังเกตได้ว่า เครื่องประดับศีรษะนั้นจะสวยงาม และก็จะยิ่งใหญ่มากนะครับน้ำหนักนี่ก็ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวครับ ตามมาด้วยสาวงามนะครับ มาในชุดราตรีสวยงามเลยทีเดียวครับ เรียกว่ายิ่งใหญ่ทีเดียวครับ สำหรับแต่ละชุดการแสดงนะครับซึ่งในวันนี้ได้ แห่ให้กับพี่น้องประชาชนในอำเภอด่านขุนทดได้ชมกันนะครับสวยงามตระการตาแล้วในช่วงกลางวันที่ผ่านมาก็ได้มีการทำบุญกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับและนำในส่วนของงานเทศมหาชาติมาให้ได้ชมกันในช่วงกลางคืนด้วยนะครับ และที่ท่านได้ชมอยู่ด้านหน้านะครับเป็นการรำกลองตุ้มนะครับเป็นการฟ้อน เดินทางมาไกลครับจังหวัดศรีสะเกษที่บ้านพึ่งนะครับก็จะมี กิจกรรมรวมไปถึงวัฒนธรรมประเพณีในการฟ้อนที่สวยงามแตกต่างกันออกไปนะครับ